อืมหนูเป็นอะไรลูกแม่นึกว่าหนูร้องไห้ อืม อืม หนูเป็นอะไรคะ อืมหนูได้ยิน คนน่ารักคะ คนเก่งคะหันหน้าหาแม่ก่อนค่ะไหนดูซินี่น้ำมูกไหมคะ ไหนดูให้แม่ดูแล้ว ไหนให้แม่ดูน้ำมูกที่มีไหมลูก จะได้ไปเอาวิกมาทาไหนดูสิคะ ไหนดูสิคะคนเก่ง หนูทาวิกตรงไหนตอนนั้นอะที่หนูเอาวิกมาทาเองน่ะหนูทาตรงไหนคะ เซรีน่า งอนงอนงอนแม่ ขอดูแท็บเล็ตแม่ไม่ให้ดู มานั่งอยู่คนเดียวนึกว่าร้องไห้ มานั่งเล่นอยู่คนเดียว เซรีน่าขา คนเก่งคะ อุ๊ย ขายของด้วยเหรอ เอ่อแม่อยากซื้อช็อกโกแลตนะมีไหมคะ
Mm, ja.
มีช็อกโกแลตไหมคะ
Schokoladeneis haben wir.
อุ้ยแม่เอาอันเดียวค่ะ กี่บาทคะเนี่ย
Oh.
เท่าไหร่คะ
Ähm, ich muss mal schnell an die Kasse. Ne? Oh.
เอาคิดเงินสิคะราคาเท่าไหร่คะ ไหนดูซิน่ะโอ้ จักอะไรเต็มโต๊ะนี่ โอ้ย กี่บาทน่ะน่ะ
So.
ป๊าดเป็นล้านเลยเหรอ โอ้ยงั้น
Super, ja.
งั้นคืนค่ะ ไม่มีตังค์ซื้อแล้วค่ะ โอ้ยมันแพงเกิน แล้วขายแพงจัง
Oh, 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 oh,
อะไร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 
ich muss vergessen.
เอาปิด เออ โอ้ ลืมปิดเครื่อง อืม ไปอาบน้ำดีกว่า ไปอาบน้ำไหมคะ
Mm-mm.
ไม่อาบเหรอ มันดึกแล้วเด็ สองทุ่มกว่าแล้ว อาบน้ำนอนดีกว่า ไป บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <laughs> อาบน้ำนอนดีกว่าค่ะ อืม